ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั้น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านสามารถแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในช่วงก่อนวันเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในช่วงหลังวันเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแบบสธ ผท หนึ่งทับแปด หรือทำเป็นหนังสือซึ่งอย่างน้อยต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านอย่างชัดเจนพร้อมทั้งแจ้งด้วยว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ด้วยเหตุใด โดยยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ที่ตนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยตนเองหรือทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนหรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือแจ้งเหตุผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือทางเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทย ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง